ยังอยู่พี่กราบสบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี เอฟ ซี เบิร์ดทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ อ่าเธอไอคิวมาคุมงานบ่จ้า ฮะ คิวมาคุมงานบ่ เออ มาคุมงานบ่คิวเอ้ย
คนข้างนอกถึงเบิ่งง่ายๆเพื่อน
เพิ่นเบิ่งเพิ่นเบิ่งเพิ่นบ่เคยเห็นพี่น้องเอ้ย
เอาปูนมาพี่น้อง
อ่าเธอพี่น้อง ทางนี้ลุยคือเก่าพี่น้องเอ้ย สายลุยคือเก่าจ้าพี่น้อง เพิ่นพาวเฮ็ดพาวแล้วเนาะพี่น้องเนาะ ซอยกันคนละไม้ละมือพี่น้องเอ้ย
งานครับเลย
นี่ผู้คนกับคนไปพี่น้องเอ้ย ผู้ดำก็ดำไปเจ้าของซ่องเพิ่นบ่ว่างเฮาก็เลยเป็นตากล้องให้เด้อพี่น้องเด้อ พอยังจ้อยหึนยังบาดนี่ พอยังจ้อยสิจูดหมดพี่น้องเอ้ย โอ้โธ่ เต็มที่เต็มที่พี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้อง
เจ้าของซ่องเพิ่นเมื่อยแห้งตอนนี้พี่น้องเอ้ยน้องน่ะมายืนเป็นกำลังใจให้เพิ่นตอนนี้พี่น้อง มา มายืนเป็นกำลังใจให้เจ้าของซ่องตอนนี้พี่น้องเอ้ย
ไอ้คิวยืนมากำลังใจให้กับพ่อนะบ่ต้องเอาใครอีก
นี่นี่ไอคิวมายืนเป็นกำลังใจให้เด้ไอคิวกันนะ
นี่เราแนมหมดเลยนะครับ
อื้อหืออื้อหือ หึนเด้
น่าเป็นใจโอดหมด
พอยังจอยอูดหมดผู้พี่น้อง
ว้าเป็นขอหมดเลยนะ
หมดแดงดินลายอะไร ครบแล้วเจ็บ ปาโทพี่น้องมาอีกด้านหนึ่งของ กองเฮือนพี่น้อง ยังกองบากใหญ่พี่น้องเอ้ย ตอนนี้กำลัง ตอนนี้กำลังพักพักหน่อยหนึ่งพี่น้อง กำลังพักผ่อนหน่อยหนึ่ง พักหายใจพี่น้องเอ้ย หายใจนำบ่ทันมีแต่พอเนยและหายใจทัน บ่ตายจนสิบ่ไหวพี่น้องเอ้ยเพราะว่าเพิ่นโยปูนไปโยปูนมาแล้วสิเมื่อยกว่าส่วนอีกแล้วพี่น้องเอ้ย แต่ก็เมื่อยทุกแบบเลยเนาะพี่น้องเนาะ พอน้องเดือนก็จนบ่ปากบ่ติงเลยพอน้องเดือนก็ได้เมื่อยแห้ง เต็มที่เลยพี่น้องเอ้ย มีการสีดน้ำอีกพี่น้องตอนนี้ อืม มีการสีดน้ำอีกตอนนี้พี่น้องเอ้ย อันนี้เป็นกองที่สองพี่น้องกองที่หนึ่งอยู่ในเรียบร้อยไปแล้วพี่น้องเอ้ย ป้าเมียจื้นถือโคกไปยังบ้านนี่
นี่นะมือเป็นไอ เดี๋ยวนะโอ้มาให้หน่อย อะไร ครับ
โอ้สีมือเจียวเลย
เป็นตัวแทน เป็นตัวแทนหมู่พี่น้อง
เป็นตัวแทนหมู่ว่าซั่น <laughs> ยิ้มยิ้มหวานๆสู้ๆ <laughs> สู้ๆจ้า เอฟ ซี เพิ่นเป็นกำลังใจให้อยู่บ่าวใต้สู้ๆเพิ่นว่า สู้ๆเด้อเพิ่นว่า <laughs> ความ ความ ความหวานบ่ความหวานพ่อใหญ่จ้อยจนจูดหมูแดงถิ่มพี่น้องเอ้ย <laughs> หมูแดงมันมาตึกของหวานพี่น้องเอ้ย ป้าแม่จื้นก็มาตำข้าวตำหยังบาทนี่ อ้าทูพี่น้องเอ้ย ตำแบบยุคใหม่พี่น้อง แม่ตำยังแม่
สบายดีพี่น้องตำแจว
ตำแจ่วพี่น้องเอ้ย อืม
ตำสากสั่นบ่ได้มันอยากมาอยู่อยากสมัคร
โอ้มาตำอยู่กลางเดินเฮือนนาเฮือนเลยนะพี่น้องเอ้ย
มาเบิ่งเขาเจ้าเห็ดนี่แล้ว มาเบิ่งพญาซอยนี่แล้ว
<laughs> พี่น้องแบบว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นก็บ่ม่วนเพิ่นได้ยินเสียงเฮาแซวแซวอยู่หน้าบ้านพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็เลยมาตำอยู่หน้าเฮือนพี่พี่น้อง ส่วนพ่อใหญ่จ้อยก็จูดหมดไปแล้ว <laughs> บ่เพราะว่ามันหลายอะลีอะลอ เอาไว้ก็จังหน่อยแบบแค่คนมายืนก็พอดีครบ เป็นตุ่มอีกเปื่อยอีกได้ครบหลายน่ะ ผู้บ่าวทั้งได้แบบมาแนมเนาะมาแนมแล้วก็มายิ้มสิอีกโอ้ ผู้บ่าวผัวเขาพี่น้องเอ้ย เว้าหยอกซะดอก
จากนั้นเคยมาส่งตั้งแต่ก็ลืม เออที่บ่เคยเช้าก็เลยมาส่ง พอแล้วมันเขาบอก
โอ้เขาจะมาส่งยังไง
แค่มันก็ เคยมาส่งอยู่เช้าเข้ามาก็มา
จัดไปเต็มที่เลยจ้าโอ้ย สู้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  ทุกคนสู้สู้
น้ำล้นเลยปลูกเข้ามาก็เลยปลูกปลูก ปลูกมาก็เลย
ทุกคนสู้ๆจ้า ตอนนี้เหือย่อยหนาแล้วพี่น้องเอ้ย เหือไหลไข่ย่อยพี่น้อง <laughs> ออกกำลังกายจะได้หุ่นดีๆ จะได้หุ่นเฟียวๆ
ดีแล้วพี่น้องเลยตอนนี้ครับ เขาไม่เชื่อใช่พี่น้องเบิ่ง
บ่เชื่อบ่เชื่อ หุ่นดีแล้วเพิ่นน่ะ
ดีแล้วพี่น้องเลย
ป้าเถอะเหือไหลไข่ย่อย ป้าพี่น้องค่ะไปเบิ่งพ่อน้องบิวปั่นปั่นซะบ่
ปาดหนา
ปั่นฮะ
ปาดหนา
ปั่นหนา ปั่นหนา
ปาดหนาปาดหนา
ปาดหนา
ปาดหนาพื้น
ปาดหนาพื้นเออไปเบิ่งปาดหนาพื้นพี่น้องเอ้ย
เริ่มเลย
เขาไปเบิ่งน้ำกันพี่น้อง โอ้บ่อยากเห็นหุ่งบ่ โอ้มันอยากมืดบ่อยากเห็นหุ่ง ต้องได้ต่อไพ่เข้ามาพี่น้องเอ้ย ห้องกลางนี่สิมืดเพราะว่าสองห้องตันเนาะ ห้องห้องทางข้างเนาะมีมีประตูข้างอันนี้มีแต่ทางเทิงพี่น้องเอ้ย
มีมีมี
อืมมาเบิ่งโตพ่อน้องบิวปาดหน้าพื้นแล้วพี่น้อง ตาสั่งคือยังนี่นั่งมะยุมะยุอยู่
ไอ้มันยากเลย
โอ้พี่น้อง เพิ่นปาดหน้าพื้นไปเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย แต่เพิ่นคือสิยังเฮ็ดบ่แล้วดอกพี่น้องเพิ่นยังสิแบบปรับ หนามันอยู่เนาะพี่น้องเนาะยังสิปรับหนายังอยู่
นะเด้ง เราไฟ
มันยังปักมันยังปักได้บ่ยัง
โอ้ยบ่ตายอาบน้ำใส่หัวละบัดน้อง
เออได้
บ่ได้กินอย่างเดียวหดน้ำใส่หัวเลยเมื่อกี้นี่ อู้ อันนี้เป็นทางในในห้องพี่น้องเอ้ย
ไว้เดี๋ยวเบอร์ก่อนดิดก่อนบล็อกอยู่
อืม
ปาดมาพี่เดียวนะ สายเดียวยาวปาดมาใส่เกียร์สองอันนี่โลชูลงไปทางสองอันเดี๋ยวไปปาดทางเดียว้
โอ
ปาดฮุกมาใส่กันนี่ มันจะเสียได้มันจะสูงได้ เออติดปาดทางยาวมาใส่กันมันขี่กันมาเลยลูก เอามันขี่กันสองเส้นสองเส้นมาผูกกันเลย
ป้าเพิ่นปาดหนา
มามันมันนี่แต่เนี้ยมันสูงเลย ปาดมาใส่กัน มันจะฮุกผูกกันไปเลยลูก มันได้
ยังห้องนี้พี่น้อง
ทำไมดัง
ป้าโทษพี่น้อง ป้าอันนี้กับป้าพวกพี่น้องเอ้ยลงมาแต่เฮือนเต้นดองๆอยู่ในพ่แต่ว่ามันบ่เห็นดอกพี่น้องมันมืดเนาะพี่น้องเนาะ อันเนยป้าไปเฮ็ดหยังมาอันเนยน่ะ
สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดี
ปื้ยอย่าคือหมอลำเรื่องนี่ ไปใส่ตะเกิดเด้ออีร้อย อวยหน้ามาดู เนยเอ้ย
ในเวลาไปเนี่ย
อวยหน้ามาให้ป้าลุงเบิ่งดู อืมจะคือลีเกนี่แต่ว่าเพิ่น <laughs>
ลงกบขี่บาเลย
อ่าทางนี้ก็ขี่บ่าอีกเลย ทางนี้ก็ขี่บ่ามาอีกเลยทางนี้ก็ได้ เออขี่บ่าพ่อใหญ่อีกทางนี้ก็ได้
เออน้องนาย
อ่าทู
กบขี่บาเลยเนาะ
เห็ดกินยัง
เอท
กบขี่บาเลยเนาะ
ู บ่ตายเปียกทั้งโตเลยพี่น้องเอ้ยบัดนี้ เอาล่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้เด้ออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ช่องงานบ่าวต่ายเด้อพี่น้องผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยหลายๆสบายดี
สวัสดีพี่น้องผมก็ก็คลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย สวัสดีพี่น้อง